สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องโค้งสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องเองนะครับ มาสรุปเลขของบ่าวหน่อง หลายคนถามครับว่าบ่าวหน่องซื้อเลขตัวใด ได้เลขตัวใด อันนี้คือตอนนี้นะครับ ก่อนมื้อเลขออก บ่ฮู้ว่าสิเพิ่มเติมอีกบ่ ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นถามมา บ่าวหน่องเลยว่าเอาจั่งซี้ เดี๋ยวให้บ่าวหน่องได้เลขครบก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องจั่งสิมาลงคลิปสรุปให้เบิ่ง ถ้ามักก็ซื้อนำไว้ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่ามื้อเช้าบ่าวหน่องไปตลาด บ่าวหน่องไปตลาด บ่าวหน่องไป สิว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ 8998 9009 หมดแผงครับ หาบ่มีเลย 20 กว่าแผง บ่มีสักแผงเลย เลขสองตัว เอ้ย ไปกลับนี่ เลขสองหางนี่ 8998 9009 หาบ่มีเลยครับ หมดแผงเกลี้ยงตับ ก็ยังว่าสิไปซื้อนำไผว่าซั่น สิไปขอนำไผ ก็เลยว่า ก็มีก็เอามาแบ่งบ่าวหน่องแหน่เด้อ บ่าวหน่องเว้าแซวๆนะ ผู้ใดมีก็เอามาแบ่งบ่าวหน่องแหน่ว่าซั่น แต่ว่าบ่าวหน่องนั่นซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนที่บ่าวหน่องสิได้เลขแล้วล่ะ บ่าวหน่องซื้อไว้ก่อนแล้ว บ่แม่นว่าบ่ซื้อ ซื้อไว้แล้ว ลอตเตอรี่นั่น แต่ว่าบ่แม่นว่า แต่ว่าไปหาอยู่ในตลาดนั่น บ่มีอีหลี เกลี้ยงตับเลย อย่าว่า ก็ยัง โอ้ย ยังว่าขายดีเขาว่า แม่ค้าว่าขายดีแฮง ถ้าเลขเหลือหลายอยู่ งวดนี้เลขเหลือหลาย สังเกตเบิ่งแต่ละคน เลขค่อนข้างจะเหลือหลายครับ แต่ก็สู้กันไปนะครับเนาะ สรุปเลขบ่าวหน่องเด้อ บ่าวหน่องให้มื้อแรก มื้อเลขออกเลย บ่าวหน่องให้ไว้ 609 นะครับเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิป 609 บ่าวหน่องให้ไว้ บัดนี้อาจสิหลายหางแหน่เด้อ แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะ มักไผมักมันนะครับเนาะ มักไผมักมัน เลขบ่าวหน่องเด้อครับเด้อ มีอยู่ 609 879 209 902 แล้วก็ 290 387 83 93 แล้วก็ 98 แล้วก็ 11 นี่คือเลขโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่อง หลายหลายหางครับ ถามว่าบ่าวหน่องซื้อเบิดบ่ บ่าวหน่องซื้อเบิดครับ แต่ว่าซื้อบ่หลาย บ่าวหน่องซื้อบ่หลาย เพราะว่า ช่วงนี้ค่อนข้างจะเซฟเรื่องเงินครับ เพราะว่าทั้งสาวแหม่มเพิ่นบ่สบาย แล้วก็ลูกก็ต้องเข้าโรงเรียน ก็ใช้เงินหลาย ก็เลยเซฟๆ เจ้าของซื้อพอได้ลุ้น เดี๋ยวสิว่าให้เลขแล้วเจ้าของบ่ซื้อ ซื้อคือเก่าครับ แต่ว่าซื้อน้อยลง แต่กี้นั่นซื้อหลาย ซื้อหลายอีหลี ยอมรับ ลอตเตอรี่กะ ไป แต่ละงวด แต่ละงวดบ่ต่ำกว่า 10 20 ชุดพู้นเด้อ แต่ว่าซุมื้อนี้ซื้อแค่ใบเดียว ใบเดียวก็รวยได้เขาว่า <laughs> บ่าวหน่องซื้อได้ไว้อย่างละใบ ซื้อได้ไว้อย่างละใบ เพราะว่าเลขอัน มันหายาก มาตรงก็มาตรงเลขอั้น ก็มาตรงเลขดังเขาอีก แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ซื้อคือเก่า บ่าวหน่องเอาอันล็อก ไอ้ตะกรุดเงินล้านหลวงปู่น่ะ ไปให้เสี่ยร้านบะหมี่ เพิ่นฝัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟัง แล้วเพิ่นก็เหมาลอตเตอรี่ไว้นำหลายชุด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาให้เบิ่ง มื้อนี้เอาเลขของบ่าวหน่องก่อน บ่แม่นหยังดอก ย้านมันสับสน บัดสิว่าเลขหยังหลายคนแท้ เพราะว่าบ่าวหน่องเอา บ่ได้เว้ารวมกัน อันนี้คือของบ่าวหน่องเอง โค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องนะครับเนาะ อ่ะ ย้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดได้เลขตัวใด ซื้อเลขตัวใดไว้ ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนครับ บ่าวหน่องก็ลงเลขให้เบิดแล้วเนาะ เลขปู่สรวง แต่ว่าเลขแม่ฮันนี่นี่ บ่ทันได้ไปขอ เพราะว่าหยัง ฝนตก <laughs> ฝนตกก็เลยบ่ได้ไป เลขหลักกิโลก็บ่ได้ไป ฝนตกครับ ค่ำมาแลงมาฝนตกตัวละ แต่ว่าบ่าวหน่องก็ลงเลขของพี่เล็กไว้อยู่ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง ถ้าผู้ใดจำบ่ได้ ก็ย้อนไปเบิ่งนะครับเด้อ เลขของพี่เล็ก งวดวันที่ 16 นี่ล่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเอานะครับเนาะ อ่ะ เลขบ่าวหน่องนะครับเด้อ ย้ำอีกรอบนะครับ 609 879 209 902 แล้วก็ 290 873 เอ้ย 387 83 98 93 แล้วก็ 11 ครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ตะกรุดหรือว่าผู้ใดอยากได้เหรียญ ก็แอดไลน์บ่าวหน่องมา มาทักมาถาม มาไถ่ถามกันได้ บูชาบ่บูชาบ่ว่ากันครับ แต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่อยากเว้าหลาย เพราะว่าหยัง คันเว้าหลายก็สิว่าเป็นโฆษณา โฆษณาชวนเชื่อ ทั้งๆ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของเฮา แต่ว่าได้หลวงปู่ไปเพื่อจะเอาไปหนุนดวง หนุนดวง หนุนโชคนะครับเนาะ บ่แม่นว่าได้ปู่ไปต้องถืกเลขอย่างเดียว มันบ่แม่นครับ ค้าขาย การงาน เจรจา แคล้วคลาดปลอดภัย มีครบหมดครับ อยู่ที่ว่าจะเอาไปใช้ในรูปแบบใด คันเสี่ยงดวงก็ได้ครับ หลายคนได้ไป ถูกหวยก็มี ขายของดีก็มี มันครบทุกรูปแบบครับ บางคนห้อยหลวงปู่ไปขี่รถชนกัน แคล้วคลาดปลอดภัย รถมุ่น รถพังแฮง แต่คนบ่เป็นหยังก็มีครับ หลายคนมาบอกประสบการณ์ให้บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องได้ฟังประสบการณ์แล้ว ก็ยังอึ้งยังทึ่ง เพราะว่าหยัง เคยเจอกับโตบ่าวหน่องเอง เหมือนกับบ่าวหน่องที่เคยประสบอุบัติเหตุรอบก่อน ที่เอารถคันนั้นไปประสบอุบัติเหตุรถคันเก่านะ บ่าวหน่องก็บ่เป็นหยัง ในคอบ่าวหน่องก็ห้อยหลวงปู่ แต่ว่ารถนั้นพังแฮง เขาว่ายังรอดมาได้อยู่ ในตอนนั้น ก็ยังรอดมาได้เท่าซุมื้อนี่ล่ะ หลายคนถ้าไม่เจอกับตัว ไม่รู้ครับ ไม่เจอกับตัวไม่รู้ บางคนอยากได้หลวงปู่ไปอยู่นำ แต่ว่าบ่มีเงิน คันว่ามีโชค ถ้าว่ามีโชค เดี๋ยวสิบูชา เพิ่นได้โชค เพิ่นก็บูชาอีหลีครับ หลายคนอยู่ครับ ตะกรุดบ่าวหน่องก็สิมีพอให้บ่ ตอนนี้คือกัน เพราะว่ามีคนจองเข้ามาค่อนข้างจะเยอะครับ ค่อนข้างจะหลาย เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอยทยอยส่งให้ แล้วก็มีทั้งคนจองมา แล้วก็ส่งพร้อม เพราะว่าบ่าวหน่องปลุกเสกไว้แล้วเรียบร้อย บ่ต้องห่วงครับ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้แค่ว่าไปถ่ายตอนปลุกเสกแค่นั้น เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องบ่อยากล่วงล้ำในการทำพิธีครับ แต่อุปกรณ์ วัตถุมวลสารนั้น บ่าวหน่องที่บ่าวหน่องได้มาก็คือ ผ่านการปลุกเสกแล้วหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ ว่ากันไป กว่าสิมาเฮ็ดตะกรุดตัวนี้ได้ ใช้ระยะเวลาเป็นปีครับ เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องต้องหามวลสารของปู่ เงินปู่ จีวรปู่ ดินปู่ พระปู่ เอามาผสมรวมกันเป็นมวลสาร ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของปู่หมดครับ จั่งใดก็ผู้ใดอยากได้ก็แอดไลน์มาหาบ่าวหน่องเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ งวดวันที่ 16 กันยา 67 เลขต่องวดโค้งสุดท้ายบ่าวหน่องครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ